สวัสดีค่ะเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยทำไมของเล่นวางระเกะระกะแบบนี้ล่ะคะ
พอดีว่าหนูเอาออกมาเล่นหลายตะกร้าค่ะคุณครูค่ะตัวนู้นก็สนุกตัวนี้ก็น่ารักค่ะ มันก็เลยระเกะระกะอย่างที่เห็นนะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูส้มโอจะสอนร้องเพลง clean up เป็นเพลงสำหรับการทำความสะอาดค่ะ ร้องไปทำความสะอาดไป รับรองสนุกค่ะ
Clean up, clean up, everybody let's clean up. Clean up, clean up, put your things away. Clean up, clean up, everybody let's clean up. Clean up, clean up, put your things away. La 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 la, clean up. La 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 la, clean up. La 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 la.
เรามาดูคำศัพท์ในเพลง clean up กันเลยค่ะ เริ่มต้นคำแรกคำว่า clean up clean up แปลว่าทำความสะอาดค่ะ เด็กๆลองพูดสิคะ clean up clean up ต่อไปนะคะคำว่า put your things away put your things away แปลว่าเก็บของเราให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ put your things away เด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ Put your things away เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้ถ้าเด็กๆได้ยินเพลง clean up clean up แปลว่าให้เด็กๆรีบทำความสะอาดเลยทันที และที่สำคัญนะคะ เล่นของเล่นทีละหนึ่งตะกร้า ถ้าเราเลิกเล่นแล้วนะคะ ก็เอาของเล่นอันนั้นไปเก็บก่อน ถึงจะเอาของเล่นใหม่มานะคะ การที่เล่นของเล่นเยอะแยะสเปะสปะ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมีของเล่นมาไม่เพียงพอแล้ว ยังจะทำให้เราอาจจะสะดุดของเล่นที่วางระเกะระกะล้มลงได้ด้วยนะคะ งานมอบหมายให้เด็กๆนะคะ ส่งคลิปการเก็บของเล่นให้เรียบร้อยมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
กิจกรรมส่งท้ายโยคะสำหรับเด็กปฐมวัย วันนี้ขอนำเสนอท่าพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ให้เด็กๆยืนเท้าชิด พนมมือคล้ายท่าไหว้ค่ะ แล้วชูขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นค่อยๆเอนตัวไปทางขวา นับ 1 2 3 4 5 แล้วเอนตัวกลับมาตั้งตรง ไปทางซ้ายบ้างค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆเอนตัวกลับมาค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ